สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนจาบอนไซนะครับอยู่ที่บางปูนะครับสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็โอ้โหบอนไซพี่จาเยอะมากนะครับนี่วันนี้ผมจะให้พี่จาเจ้าของสวนนะครับเป็นคนพาชมพี่จาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับโอ้โหพี่จาต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ก็น่าจะประมาณ50ขึ้นนะครับ
50 กว่าคือ50 กว่าปี
ขึ้น ครับผม
โอ้โหอันนี้คือเลี้ยงกิ่งนี่คือเลี้ยงเอาเลย
ประมาณ เลี้ยงกิ่งประมาณ10 ปีครับ
โอ้โห
เอามาทำต่อจาก
มาดูโครงสร้างข้างในนะครับ
ลุงอีกที
อันนี้คือ บอนไซโพ
ของสร้าง ต้นโพครับ
นะครับ ดูอายุดูกิ่งนะครับขึ้นกิ่งหมดเลย อันนี้เป็นต้นประธานของพี่จานะครับ ตรงนี้เป็นโซนข้างหน้าบ้านใช่ไหมพี่จา
ครับหน้าบ้านครับอันนี้หน้าบ้านเป็นถนนที่วิ่งเข้ามาครับ
หน้าบ้านต้นนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะมี
ออกจากถนนปูนมานิดนึง
อ๋อนี่ไงถนนใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ใช่ครับใช่ถนนใหญ่
นี่มองเข้ามาก็เห็นนี่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีอันนี้อะไรครับนี่
มะเดื่ออุดมพรครับอันนี้
โอ้มะเดื่อต้นนี้
มะเดื่อครับอันนี้กำลังจะตัดทดครับรออยู่แกะลวดข้างหลังแล้วข้างหน้าไม่ได้แกะ
อ๋อ
กำลังแกะน่าจะทำเร็วๆนี้ครับ
อันนี้กำลังทำกิ่งอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
สวยๆอย่างนี้พี่จาก็ขายไหมครับพวกนี้
เดี๋ยวเราตัดทด ขายครับก็เปิดอยู่แค่19,000ครับ
อัน
ใหญ่ๆเลยนะครับ 19,000 ครับ19,000
ต้นนี้เหรอครับ โอ้โห19,000
ครับผม
ดูครับอันนี้ติดลูกไหมครับพี่จา
อันนี้ตอนเอามายังไม่ติดครับ
ยังไม่ติดนะแต่ว่า
มีแต่เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
อ๋อ แต่อนาคตก็อาจจะติดเนาะ
นะครับ น่าจะมีอยู่
อ๋อนี่ไง
เริ่มจะมีดอกมีอะไรตัว
อ๋อนี่
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับผม
หลังจากตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
ข้างในครับ ครับผม
นี่นะครับสวนข้างในพี่จาโอ้โห
ครับผมเชิญชมได้ครับ
เยอะมากเลยครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นโพที่ทำอีกกำลังสร้างเหมือน
โอ้โหดูครับโพดูราก
มารื้อทำใหม่ครับเป็นโพก่อหินอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้า
อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ อ๋ออันนี้กำลังทำกิ่งเนาะ
ครับ
อย่างพวกนี้พี่จาก็ปล่อยหรือยังครับพวกนี้
ก็ปล่อยหมดครับตามสภาพครับผม
ปล่อยหมดเลย ก็ราคาโครงสร้างไป
ครับอันนี้ก็อยู่แค่ประมาณ10,000ครับ
10,000นะครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ต้นใหญ่เป็นเกาะหินแน่นๆครับเกาะหินแน่นๆ
ต้นใหญ่ดูรากใหญ่ๆโอ้โห โพเกาะหินนะครับ
ครับผม
อายุนี้น่าจะเยอะมากแล้วแหละ
ครับ
โอ้สวยโพนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ครับ
ต้น อันนี้อะไรครับพี่จา
อันนี้เป็นสนครับสนปฏิพัฒน์บ้านเรา
สนปฏิพัฒน์นะครับ
ใช่ครับ
ต้นนี้
ใช่ฟูอีกแล้วฟูเร็วมากเลยครับ
ฟูแล้วพี่จา ไอ้วิธีเล็ดใบทำยังไงครับช่วงนี้
ถ้าจะให้เร็วก็ผมใช้ตัดเอาครับ
ตัด
แต่ถ้ามีเวลาเยอะผมก็ใช้ดึงเอาครับ
อ๋อดึงอย่างนี้เลย
ใช่ครับดึงเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะตัดคุมอย่างเดียว
จะตัดอ๋อเขาก็จะแตกออกมาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหต้นนี้พี่จา
ตัดคุม
ตั้งไว้ยังไงครับเนี่ย
อันนี้แค่12,000ครับกระถางจีนหมดนะครับของผม
12,000 โอ้กระถางจีน
กระถางจีน ไปนี่ก็ 2,000 กว่าแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้12,000
ใช่ครับผม
อายุนี้น่าจะเยอะมากเลยนะครับดูความเก่าแก่
เยอะครับเยอะ เยอะ
พี่จะส่งออนไลน์ไหมครับนี่
เราไม่ได้ส่งครับแต่ถ้าบอกคนซื้อสัก 2-3 หมื่นเงี้ยอยู่เราว่าประมาณสัก100 กิโลเงี้ยเราผมไปส่งให้ฟรีครับ
อ๋อ วิ่งส่งให้วิ่งส่งให้
ใช่ครับวิ่งส่งให้
โอ้ ก็ นี่ครับเขาอยู่100 โลก็ส่งได้
ใช่ครับ 100 โลครับ อันนี้ทำไว้เล่นๆครับ
โอ้อันนี้ทำเล่นๆอ๋ออันนี้มะลิร้อยพวงมาลัยเรานี่เหรอพี่
ชอบดูดอกเป็นมะลิ ใช่ครับมะลิลาบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อ
กอใหญ่ซุ่มอยู่นู่นนะข้างหลังอย่างใหญ่
อ๋อ เอามาทำดูก็คลาสสิกดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้เข้าทรงเลยครับยังไม่ได้จัดกิ่งเลย แค่ดึงนะ
ก็
อันนี้ก็เป็นก่างครับโครงสร้างครับ
กลาง ตระกูลกลางนะครับ
ใช่ครับ
กลางโอ้โหซูโม่ดีเหลือเกิน
ใช่ครับ
เตี้ยมากนะครับเตี้ยล่ำขึ้นกิ่งอ๋อ
ตัดทดลงไปเยอะ ครับ
อันนี้จะอีกกี่เขียงดีครับพี่จ๋า
อันนี้เยอะ โอ้อีกหลายเขียงครับเยอะ
อ๋ออันนี้กำลังทำกิ่งอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ขายราคาโครงสร้าง
ใช่ครับ
ก็
ราคาก็ 3,500 3,500 ประมาณนี้ครับ
3,500 ต้นนี้ 3,500นะครับ
ครับผม
โอ้โหแค่ตอนี้ก็ นะ ตาทรงนี้ก็หายากนะครับ
ใช่
3,500
ใช่
นี่ไปดู
อั
อันนี้ต้นอะไรครับพี่จา
นนี้คือต้นตะแบกครับ
ต้นตะแบก
ใช่ เหลืออยู่ ต้นหนึ่งธรรมดามี3ต้นเจ้าแม่กวนอิมกับพระไปแล้ว อันนี้เป็นปีเสียเริ่มลอกแล้ว
ปีเสียอ๋ออันนี้คือแกะ
แกะเป็นปีเสีย
เป็นปีเสีย
ครับ
ปีเสียนี่ครับกำลังนิยมเลย
เป็นต้นตะแบกกำลังแตกใบใหม่
ตะแบก มันไม่ใช่ตะแบกน้ำ
ไม่ใช่ครับ
ตะแบก
ตะแบกที่ต้นใหญ่ๆตามที่เขาปลูกถนนหลวงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ก็เอามาทำบอนไซได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ เนื้อจะแข็งแกะดีครับ
โอ้โห
ใช่
นี่อันนี้ก็ ที่จะตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เปิดอยู่ 15,000 ครับ
15,000
กระถางจีนอันนี้80 เซนนะ
กระถางจีน
ความยาว 80 เซนนี่
นี่ ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้แรงอะไรมาก
ใช่ครับ ครับต่อรองได้ครับแล้วแต่เพราะไม้ยังไม่จบ
ต่อรองได้
นี่ครับ
โอ้ต้นนี้สวยเลย
อันนี้มั่งคั่งครับ
มั่งคั่ง
ใช่
หรือหมากเล็กหมากน้อย
หมากเล็กหมากน้อยครับผม
ติดซากนะครับ
ใช่ครับ
เก่าแก่มาก
ปีที่แล้วลงขายไว้ 6,500
ปีที่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้นนี้เหรอครับ 6,500
ใช่ อันนี้มาทำกิ่งใหม่มาคัดทำใหม่ยังไม่จบดีนะครับผมรอทำรายละเอียดอีกรอบนึง
อ๋อเอาผมนึกว่าจบไปแล้วอันนี้ยัง
ใช่ มันจบตรงแล้วครับแต่ว่าผมยังไม่พอใจรายละเอียดเท่าไหร่
อ๋อ อันต้นนี้ผมคิดว่าต้องถึงหมื่น
อันนี้ก็ เพิ่มขึ้นมาครับเกือบหมื่นครับเป็น 9,500 ครับผม
เพิ่มขึ้นมา อ๋อโอ้ 9,500 ก็ยังไม่ถึงหมื่นอยู่ดี
ก็ยังไม่ถึงครับ
โอ้ไซส์นี้ 9,500
ใช่ครับ
นี่ครับใครสนใจก็ มาเอาไปได้เลยครับนี่
ใช่ อันนี้
อันนี้ไซส์นี้
จัดทรงไป2 รอบแล้วอันนี้ข้างล่างนี่เราตัดทิ้งไปหน่อย
อ๋อ
เพราะว่ามันยาวแล้วผมดูว่ามันไม่สวย
ครับ 9,500นะครับไม้ทรงนี้
ใช่ครับ
หายากอยู่นะครับใคร
ใช่ครับ
สนใจก็โทรมาเลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่จาให้นะครับ ต้นนี้อะไรครับพี่จา
อันนี้เป็นไซครับผมใช่ครับ
ไซ ไซบ้านเรานี่เหรอไซ
เป็นไซเขาเรียกไซไทเกอร์ครับ
อ๋อไซไทเกอร์
ใช่ครับ
โอ้โหตกกระถางสวยมาก
อันนี้ต้นใหญ่ตกกระถางครับผม
กระถางก็เอาอยู่เหรอครับพี่อย่างนี้
ใช่ครับอยู่ครับอยู่
ดู
ใช่ครับ
สวยมากมันติดลูกด้วยเหรอครับ
ติดลูกครับเนี่ยครับลูกเขา นี่ลูกเขาร่วงเริ่มร่วงแล้วเริ่มผลัดใบอีกแล้ว
อ๋อลูก อันนี้มันเอาลูกไปขยายพันธุ์ได้ไหมครับ
ก็ได้ครับแต่ต้องรอให้มันแก่ก่อนให้เป็นสีม่วง
อ๋อให้มันเก๋ นี่สวยมากเลยนะต้นนี้
ได้ครับ ใช่ครับ
พี่จาตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
15,000เองครับ
15,000 นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ดู15,000นี่เอาไปคู่กันก็ได้ <laughs> สองต้นนี้
อันนี้9,500ครับ
ยังไม่ถึง30,000เลย
ครับผม
โอ้ต้นนี้นะไทเกอร์สวยมากครับตกกระถาง นี่ไปดูต้นนี้ต้นนี้อะไรครับพี่จา
อันนี้ครับ อันนี้เป็นกำลังวัวเถลิงครับ
นี
ตอนนี้ผมจะชอบหน่อย
่กำลังวัวเถลิง
นี่เพิ่งแกะลวดออกไปครับ เดี๋ยวรอแผลมันอมดีแล้วค่อยเข้าลวดใหม่อีกที
คือ หาดูยากมากนะครับมันผมว่าในประเทศไทยน่าจะมีไม่กี่ต้นมั้งครับพี่จา
ใช่ครับ ก็มีเยอะอยู่นะแต่ว่า
ก็มีเยอะอยู่เหรอ หรือผมยังไม่เคยเห็น
ส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยเอาออกมาเท่าไหร่กัน
อ๋อมันน่าจะอ
ใช่เขาจะเก็บกัน
ยู่ใน
ส่วนมากผมขายต้นเล็กๆไปหลายต้นแล้วครับ
อ๋อต้นไซจิ๋วเหรอครับ
อันนี้ไปดีต้นใหญ่อันนี้มาใหม่
นี่ครับกำลังวัวเถลิง
มันเป็นซาก
อันนี้ ที่เป็นเขาไปทำสมุนไพรใช่ไหมครับ
บางคนเขาว่าทำได้นะแต่ผมก็ไม่เคยทำนะ
อ๋อ ที่แบบ อ๋อ เออเป็น
ใช่อันนี้เป็นตอใหญ่ครับตอใหญ่
โอ้โหสวยมากนะ
ขึ้น
นี่เป็นต้นแรกที่ผมเห็น
ใช่
ที่แบบใหญ่แล้วก็สวยอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับพี่จ๋า
ใช่ จบทรงครับแต่รายละเอียดยังไม่เป๊ะ
รายละเอียดยังไม่เป๊ะแต่ว่าจบทรง
ใช่ ผมเพิ่งรื้อลวดออกไปเดี๋ยวรอแผลเขากลืนดีแล้วก็มัดเข้าลวดใหม่
อ๋อ
แบ่งชั้นอีกรอบหนึ่ง
อันนี้พี่จ๋าตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้19,000ครับ
19,000กำลังวัวเถลิง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับใครสนใจก็
19,000ยาวๆเทียบกับตัวก็ประมาณนั้นเนี่ยครับ
โอ้สูงนะ
ครับผม
ต้นใหญ่มากถ้าพี่จ๋า
ใช่ครับ
ติดซากด้วย
ติดซากครับเป็นซากเป็นเก่ง
19,000
ใช่ครับ
นี่19,000ใครสนใจก็โทรมาครับ
ใช่
นี่ต้นนี้
อันนี้ครับ อันนี้
กฐินบ้านเรา
ไม่อยากจะบอกเลยครับ กินเองแล้วก็ทำเอง
กินเอง อันนี้จากเมล็ดเหรอครับ
โยนไว้ข้างบ้านครับมันไปขึ้นแล้วมันก็ถอนทิ้งครับแล้วมันไม่ตาย
ไม่ตาย
ครับ
ก็เลยมาทำบอนไซซะเลย
แล้วมันขึ้นมาเห็นมันเป็นแง่งๆแปลกๆดีก็เลยเอามาลองทำเล่นๆครับ
อ๋อ ก็
ครับ
ทำได้นะครับสวยทำได้สวยด้วย
ใช่ครับ เป็นมะขามเกษตรผมชอบกินมะขามเกษตรก็เลยเอามากินแล้วโยนไว้
หวาน อันนี้หวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝักใหญ่หวาน
อนาคตก็อาจติดลูกนะครับนี่
ใช่ อันนี้ขายเล่นๆนะครับ
ขายเล่นๆ
3,500กระถางจีนนะครับขายกระถาง
3,500 กระถางขาย ก็สวยอยู่นะครับไม่ใช่ไม่สวย
ใช่ครับ
นี่ 3,500 เอง
ใช่ครับ
นี่โอ้โหมาดูต้นนี้
อันนี้เป็นโพครับผมใช่
โพ ต้นนี้น่าจะอายุเยอะมากอยู่นะครับ
ครับแต่ยังไม่จบนะครับ
อ๋ออันนี้
กำลังตัดทดพวกยอดแล้วก็ทำรายละเอียดกิ่งฝอยอยู่ครับ
อ๋อแต่กิ่งหลักก็มาหมดแล้ว
ใช่ กิ่งสามก็ยังเล็กเกินไป
อ๋อนี่กิ่งสาม
พอดี มันมาแล้วเรายังแก้ไม่ได้ทรงเข้ามาแบบนี้
อ๋อ
เราเลยมาตัดทดคุมเอา
ก็โอ้โหดูรากนะครับราก
ทำกิ่ง ใช่ครับ
อันนี้แถมมาแปะด้วยครับ
แถมหมดเลยครับ
แถมหมดเลยด้วย
ใช่ครับ
นี่ได้ด้วยนะ
แต่อันนี้กระถางจะมีตำหนิหน่อยครับ
อ๋อมีนิดนึง
ครับ ก็เลยไม่แพงครับ
อ๋อต้นนี้พี่จะตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้12,000ครับ ให้
12,000
ทั้งหมดที่มี
ให้ทั้งหมดในนี้ยกเว้นยากันยุง
ยกเว้นยางกันยุง
12,000นะครับ
ใช่ครับ
ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับราคาโอ้
ครับ อันนี้โพทะเลครับ
ต้นนี้ โพทะเล
ใช่
นี่ครับโพทะเลมันมีโพอะไรบ้างครับพี่จามีหลายโพเนาะ
ก็มีโพด่างโพฮาวาย มีครับโพบ้านเราโพขี้นกเยอะ
อ๋อแต่อยู่นี่ก็มีให้ดูหมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายไป
เกื อบครับอันนี้
อันนี้เป็นโพฮาวายหรือว่าโพทะเล
โพฮาวายครับ ใช่ ใช่ครับโพทะเล
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันครับ
นี่แล้วพี่จาทำยังไงให้มันใบเล็กขนาดนี้
ก็รีบ่อยๆครับ
ลิบ่อยๆ
ใช่
นี่ครับ ใบเล็กมากนะครับ
ใบเล็กครับเนี่ยเล็กๆเล็กๆใหญ่ๆ
ก็จะเป็นใบจิ๋วเลย
ใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
เนี่ยใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละครับ
คือลิดบ่อยๆมันโตออกมาก็ลิดออกอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาเข้าลวดเก็บรายละเอียดแบ่งชั้นอีกที อันนี้จะดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่เพราะอันนี้ยังไม่ได้รดน้ำครับ
อ๋อ
พอดีเมื่อเช้ามาลงหินแต่ว่าเคนพังไปแล้วครับ
<laughs> อดดูหินสวยเลย นี่ครับก็ต้นนี้ก็พี่จาตั้งไว้ประมาณ
อันนี้19,000เองครับ
19,000
ใช่ครับ
โพทะเล
ต้นใหญ่นะครับเทียบกับตัวใช้ได้อยู่กระถางจีน
19,000
ใช่ครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ไซไทเกอร์ครับเกาะหิน
นี่ต้นนี้ก็สวยนะ
ใช่ครับ
ต้นนี้รีดใบนะครับ
รีใบเข้าลวดกำลังเข้าลวดใหม่ครับยังไม่เสร็จ
อ๋อ อันนี้เหตุผลที่เรารีดใบรีดทำไมครับพี่จา
เนื่องจากใบเขาเก่ามากเราก็รีให้มันขึ้นพร้อมกันครับแล้วก็ใบเขาใหม่เขาจะสวย
อ๋อ อ๋อ
และอีกอย่างเราจะตัดกระชับทรงง่ายเข้าลวดง่าย
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนดินถึงจะรีดใบแต่ว่าถ้าใบแก่
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับถ้าดินเราเปลี่ยนมายังไม่ถึง2 ปี3 ปีก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ
อ๋อคือรีดใบเข้าลวดให้ใบใหม่ออก
ใช่ครับผม
แค่นั้นนะครับต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็12,000ครับ
อ๋อ
ใช่
ไซส์กำลังพอดีมากเลยนะครับต้นนี้
ใช่ครับ อันนี้จะหนักหินหน่อยครับ
แล้วก็หินแบบสวยนะฮะดู
ใช่รากแน่นๆครับแน่นๆแน่นๆใช่
ราก แน่นมากอะ คือกลื นมากนะครับ แบบสวยมากต้นนี้
ขึ้นก็หิน ใช่ครับ
ต้นนี้สวยจริงเดี๋ยวรอใบน่าจะสวย
ครับ
สวยกว่านี้
อันนี้เพิ่งมาใหม่ครับเป็นสาวิตรี
อันนี้
ดอกชมพูครับนี่ครับเพิ่งตัดเมื่อคืนครับ
สาวิตรี โอ้ยอดดูดอกเลยเราบอกช้าไป
ตัดเมื่อคืนนี้ครับ แค่ตัดคุมทรงไว้ก่อนเดี๋ยวต้องมาคัดกิ่งอีกทีครับ
อ๋ อ
คัดกิ่งเข้าลวดใหม่แล้วก็จัดทรงใหม่เปลี่ยนกระถางครับ
โอ้ อ๋อ โอ้ ต้นนี้เก่าแก่มากเลยนะดูมีซากติด
ใช่ครับผม
แต่อันนี้ปล่อยยังครับ
หรือจากอันนี้เป็นต้นของมัน อะไรครับ
ต้นนี้ปล่อยยังครับ ต้นนี้
ก็ปล่อยแล้วครับ
อ๋อต้นนี้พี่จ๋าตั้งไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
8,500ครับ
8,500
ใช่ครับ
นี่ต้นใหญ่ๆนะ
ไซส์ใหญ่เทียบตัวแต่เดี๋ยว 8,500นี่คือผมเปลี่ยนเป็นกระถางจีนให้นะ
เปลี่ยนกระถางจีนให้เป็นกระถางจีนอ๋อ
ไม่ใช่กระถางแบบนี้นะครับเป็นกระถางจีนไซส์ใหญ่แบบนี้ครับแบบนี้
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกระถางจีนให้
ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ คือต้องตัดทดกิ่งอีกเยอะครับทำอีกหน่อยให้มันสั้นกว่านี้
อ๋อ
ครับ
นี่ มาดู
อัน นี้ครับ
ต้นนี้
อันนี้เป็นโพเจ็ดสีครับ
อันนี้โพเจ็ดสีเกาะหิน
ใช่ครับ พอดีเพิ่งลิใบ
นี่โพเจ็ดสีคืออันนี้ใช่ไหมครับพี่จา
ใช่ครับใช่ครับอันนี้
นี่นะครับโพเจ็ดสีคือ โพ ใบแบบนี้ใบฮาร์ปด้วย
ใช่ จะมีด่างหลายสีครับทั้งแดงดำเหลือง เขียว
นี่จะมี
ด่างขาวก็มีครับมีทุกอย่างมีหลาย
อ๋อเขาจะมีหลายแบบ นี่ไงนี่ไงอ๋อด่างแดงขาวก็มีเอ้ยสีแดง
มีหลายใบ ใช่ครับ แดงดำขาวเหลืองมีหมดครับทุกสี
สีนี้ก็มี อ๋อ โอ้
นี่เราตัดก็ปักไว้นะครับมันก็ขึ้นนะครับ
อย่างนี้เหรอครับ
ครับปักไว้เลย
เนี่ยนะตัดออกมา
ไม่ต้องจุ่มน้ำยาไม่ต้องอะไรเลยปักแช่ไว้
ปักลงเกิดเลย
เกิดเลย
อ๋อ
นี่ก็ปักไว้จากกระถางที่แล้วแล้วก็เอามาใส่นี่ไว้
อ๋อทำเป็น
พอมันแตกใบเยอะๆเราก็เอามาใส่แล้วก็มาดัดลวดใหม่
อ๋อคล้ายๆแพมหน้าเลยนะเนาะ
ใช่ครับเหมือนกัน
คือเสียบก็ติดเลย
ครับ
ตัวนี้พี่จะตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ 8,500 ครับ
8,500 นะครับ
ใช่
กระถางด้วย
ถ้าตอนจบทรงแล้วมันจะเป็นคุมสวยนะครับแต่รายละเอียดยังไม่ค่อยเป๊ะ
อ๋อ แต่ถ้าใบออกมาก็น่าจะสวยมากกันเนาะ
ใช่ สวยเป็นทรงเขาสวยครับทรงเขาสวยเป็นตัวบิดมาสวยดี
โอ้เกาะหิน
หินโชว์ได้
8,500นี่มีอันนี้ด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นโพด่างครับ โพด่างใช่ครับ
โพด่าง โพด่างนะครับโพอีกนี่มีหลายแบบมากเลยโพด่างโพเจ็ดสี
ใช่ครับ อันนี้เป็นด่างขาวนะครับจะออกครีม
อันนี้ด่างขาว
มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นโพด่างเหลือง
ด่างเหลืองก็มี
ใช่ครับเดี๋ยวผมมีต้นเล็กแอบไว้อยู่นู้นอยู่ครับ
อ๋อ นี่
ใช่
ต้นนี้พี่จาตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้แค่ 4,500 ครับ
4,500 โอ้โหหินก็สวยด้วยนะ
ครับ กระถางจริงใช่ครับ
หินก็หลักพันละกระถาง
ใช่ครับ
นี่ต้นนี้
อันนี้มั่งคั่งครับ
ไหนครับพี่จายกเลยก็ได้
เนี่ยมั่งเล็ก ยกได้ครับอันนี้เล็กๆใช่ครับ
พี่จายก นี่มั่งคั่งต้นนี้ โอ้โหไซส์น่ารักมากนะครับ
ครับ
ต้นนี้พี่จาตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เปิดไว้แค่ 3,500 ครับ
3,500 นี่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมั่งคั่ง
ใช่
ไซส์พอดีมือนะ
ใช่
นี่ก็
ใช่ อันนี้ก็โพเจ็ดสีครับ
อันนี้ก็โพเจ็ดสี
อันนี้เพิ่งทำไว้ครับ เพิ่งดัดไว้รอบแรก
อ๋อ อันนี้ต้นอะไรครับพี่จา
อันนี้เป็นกาหลงด่างครับอันนี้เป็นด่างขาวด่างเหลืองสีทอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นด่างธรรมดา
นี่ก็เอามาทำบอนไซได้นะมันเป็นไม้ยืนต้นหรือว่าเป็นไม้
เป็นไม้ยืนไม้แบบไม่ยืนต้นครับเป็นไม้แบบ
เครือเหรอครับ
2-3 เมตร
อ๋อ
ครับ
กาหลง
ใช่เป็นกาหลงเป็นไม้มงคลครับกาหลง
โอ้ นี่อันไหนไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ
ถ้าเป็นพวกกาฝากกาหลงอ่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาชอบเอาไปไว้บ้านมันค้าขายดี
อ๋อ
ยิ่งถ้าไม้ต้นอื่นเป็นพวกไม้ที่ มีมงคลอะไรเงี้ยขนุนมะค่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
พยุงอะไรพวกเนี้ยจะ
ครับ
ดีคนนิยม
นี่ต้นนี้พี่ใจก็ขาย
อันนี้ผมมีต้นเดียวครับ
มีต้นเดียว
อันนี้เก็บไว้ก่อนครับ
อันนี้ขอเก็บไว้นะ
ใช่
มีดอกด้วย
มีดอกสีชมพูครับอันนี้เพิ่งร่วงไปดอกอันนี้แถวนี้ร่วงไปแล้วครับดอกสีชมพู
ดอกสวยด้วย อ๋อ กาหลงด่าง
ใช่
ครับ
พอดีผมชอบดอกก็ด้วยสีชมพูอ่อนๆผมเลยเก็บไว้
นี่มาดูต้นนี้สวนป่า
อันนี้ครับ นี่ก็ยาวอีกแล้วครับเพิ่งตัดเมื่อเดือนที่แล้วเอง
อันนี้เป็นสวนปฏิพัฒน์
สวนปฏิพัฒน์ครับ
อันนี้รากเดียวไหมครับนี่
เป็นป่ารากเดียวเลยครับเนี่ย
โอ้โห
รากเดียว
ป่ารากเดียวสวนปฏิพัฒน์
ครับ อันนี้เมตรกว่าๆกระถาง เมตรนิดๆ
ดูครับ
ใช่
โอ้ อันนี้คือดึงกิ่งมาทำเหรอครับพี่จา
อันนี้ ใช่ครับดึงต้นเขาต้นที่เขาขึ้นมาใหม่เอามาทำ เคยเข้าลวดแล้วแกะลวดออกไปแล้วครับจนนี้เขาฟูใหม่ต้องไปเข้าลวดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ต้องเข้าลวดอีกรอบ
ใช่แล้วก็ตัดอีกรอบถึงจะดี ครับ
โอ้โหต้นนี้ก็ปล่อยไหมครับพี่จา
ก็ปล่อยครับอันนี้ก็ 19,000 เหมือนกันครับ
19,000ต้นนี้ 19,000โอ้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังไม่ถึง 20,000นะครับ
ใช่ครับ ใช่เมตรกว่าๆ ไม่ถึงครับไม่ถึง
นี่
ใช่
นี่มาดูแบบ
ชุดนี้
โซนนี้อลังการงานสร้างมาก
นี่ครับ
ตัวนี้รับรองว่าทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ